กรณีมีผู้ส่งข้อความสอบถาม ทีมข่าวที่นี่เมืองน่านเกี่ยวกับ คำว่า POLICE ที่ติดอยู่ชั้นที่ 3 ของ สถานีตำรวจภูธรเมืองน่านหลังใหม่ โดยสอบถามมาว่า น่าจะใช้คำว่า POLICE Station ที่หมายถึง สถานีตำรวจ ถ้าคำว่า POLICE หมายถึงตำรวจ เรื่องนี้ทางสำนักข่าว ได้สอบถาม ที่ไปที่มาของการติดป้าย POLICE ชั้น 3 กับผู้กำกับสภ.เมืองน่าน พันตำรวจเอกประยูร ชำนาญคง ท่านได้บอกชี้แจงกับท่านที่สอบถามดังต่อไปนี้ครับ
คือการก่อสร้างในตามแบบของโยธาตำรวจ
ครับ
ประกอบกับสำนักงานยุทธศาสตร์ออกโครงการ เกี่ยวกับการเข้าสู่อาเซียนนะครับต้องการนโยบายของสำนักงานตำรวจต้องการให้สื่อตั้งแต่
ครับ
รูปลักษณ์ของสถานีตำรวจให้นักท่องเที่ยวต่างชาติได้เข้าใจรู้เห็นได้ง่ายๆนะครับป้ายข้างบนติดคำว่า police ของสำนักงานยุทธศาสตร์ประกอบกับสำนักงานโยธาออกแบบมาให้ทุกสถานีตำรวจก็จะใช้คำว่า police ไม่มีคำว่า station ข้างบนไม่มีคือเขาให้ติดคำว่า police ทั้งสถานีตำรวจและตู้ตำรวจหน่วยบริการนะจะเห็นป้ายอย่างตู้ช้างเผือกตู้พญวัฒน์ก็จะมีคำว่า
ครับ
police
Police
นักท่องเที่ยวเข้ามาเห็นคำว่า police ก็ถ้าต้องการใช้บริการต้องการแจ้งเหตุก็จะหา police ได้ทันที จริงๆแล้วก็คือเข้าถ้าจะเขียนคำเต็มนะฮะคำเต็มก็คือเมืองน่าน Provincial Police Station คำว่า Province เนี่ยหมายถึงภูธรตำรวจภูธรเช่นที่ผมติดไว้ป้ายที่รั้วนะฮะ ป้ายที่ว่ามีสถานีตำรวจภูธรเมืองน่านก็จะมีภาษาอังกฤษกำกับอยู่ด้านหน้าที่บริเวณรั้วซึ่งเราทำกันเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
ครับเปิดไปเมื่อปีที่แล้วแต่คำว่า police บนตึกอาคารเนี่ยต้องการให้เห็นเด่นชัดถ้าจะใช้คำว่าเมืองน่าน Provincial Police Station ก็มันยาวไปจะตัวจะเล็กอันนี้เราต้องการมองไปมาpolice
ตัวมันจะเล็ก
แค่นั้นเองครับตรงนี้ไม่ผิดครับ